ใครเคยกินบ้างคะ นี่คือหมากอะไรเอ่ย หมากกระทันค่ะเพื่อนๆหรือพุทราค่ะ โอ้โหเต็มเลยค่ะเพื่อนดู โอ้ดกมากเลยค่ะ อยู่ข้างทางนี่นะคะ นี่ค่ะ เปิ้ลพาเบบี้ดอลมาจอดตรงนี้ค่ะ แล้วบริเวณนี้เปิ้ลก็เคยพาเบบี้ดอลมาเที่ยวนะคะ เป็นบริเวณใกล้ๆหมู่บ้านเปิ้ลเนี่ยค่ะ ทางออกหมู่บ้านค่ะเพื่อนค่ะ และต้นนี้นะคะที่เปิ้ลจะพาเพื่อนๆมาดูนะคะก็คือ <laughs> ต้นหมากกระทันค่ะ เยอะมากเลยค่ะเพื่อนโอ้โหข้างบนเต็มเลยค่ะโอ้ ไม่มีใครมาเอานะคะ พอดีผ่านมาค่ะ วันนี้พาไปดอไปเที่ยวนะคะ ไปเที่ยวเอราวัณก็เลยแวะมาค่ะ แวะมา เข้าทางอีกทางหนึ่งของหมู่บ้านนะคะ ก็เลยมาเห็นเนี่ยค่ะ ปกติที่เปิ้ลมานี่ก็จะยังไม่แก่นะคะ นี่เขาแก่เต็มที่แล้วค่ะ เนี่ย พุทรานะคะพุทราเล็กค่ะ ผลไม้ของเด็กๆ สมัยเปิ้ลเป็นเด็กนะคะ เปิ้ลเป็นเด็กน้อยก็มาแวะกินนะคะ แต่ไม่ใช่ต้นนี้นะคะ อีกที่หนึ่งค่ะ อยู่ทุ่งนาบะนะคะ เรียกว่าทุ่งนาบะ นี่ค่ะ รีวิวเก็บบักกะทัน ใครเคยกินบ้างเนาะนะคะ เด็กวัยรุ่นยุค เก้าสิบ น่าจะเคยกินกันทุกคนนะคะ นี่แหละผลไม้เด็กๆ มีหมากเล็บแมวบ้างนะคะ แล้วก็หมากกะทันนี่ค่ะ หรือพุทราถ้าภาษาอังกฤษก็คือจุจุบนะคะ จำง่ายๆค่ะนี่ค่ะ โอ้โห อืม หวานค่ะเพื่อนค่ะหวาน ไม่เปรี้ยวนะคะ หวาน อืม ถ้ามีบันไดน่ะ จะได้ข้างบนด้วยนะคะ เป็นรูแล้วเห็นไหมเปิ้ลจะมาเอาอีกนะคะ วันนี้เก็บไม่ไหว เยอะเหลือเกิน เยอะมากค่ะ เห็นเพื่อนๆรีวิวกันหลายคนนะคะ เอ๊ะเขาไปเอาบักทันที่ไหนเนาะเนี่ยมันจำได้แบบต้นนี้แหละค่ะ ต้นนี้แหละ ลูกเล็กนะคะ แต่หวานค่ะเพื่อนค่ะ หวานเด้อมาเด้อค่ะ มาเก็บบักทันช่วยหน่อย ใครอยากกินมาเด้อค่ะ นี่หมากกระทันข้างทางค่ะ ข้างทาง แต่มีหนามนะคะเพื่อนค่ะ ระวังค่ะ มีหนามค่ะ เก็บคนเดียวด้วยนะคะ ไม่มีผู้ช่วยเลย ไม่มีผู้ช่วยเลยเนี่ย นี่ค่ะ อุ้ยหล่นค่ะ นะคะบรรยากาศ อยู่ตามท้องไร่ท้องนานะคะ นะคะ อืม ได้เยอะมากเลย สีเหลืองๆนี่กินได้แล้วนะคะเนี่ยค่ะ สีเหลืองๆน่ะ เปิ้ลก็ยิ่งตัวสูงอยู่ด้วย อุ๊บ โอ้โห นี่ค่ะเพื่อนค่ะเลย เกือบเต็มถุงแล้วค่ะนี่เยอะมากเลย น่าจะพอกินแล้วนะคะน่าจะพอกินแล้วค่ะ เดี๋ยวจะเดินไปให้เบบี้โดดูนะคะว่าเบบี้โดอยากกินไหม มาแล้วค่ะแล้วค่ะ นี่ค่ะตัวเล็กอยู่ในนี้นะคะ ตัวเล็กอยู่ในนี้ค่ะพี่ดอเอ๋ย นี่ค่ะ อ่ะ ว้าวไหนคะเอาโชว์สิคะ ยัมมี่ไหมยังชิมสิ ยัมมี่ไหมคะ ผลไม้สมัยเปิ้ลเป็นเด็กนะคะ จนหลานได้กินค่ะอ่ะดู ยัมมี่ไหม โอ้ อร่อยจังค่ะสวัสดีค่ะลูกบ๊ายบายก่อนเดี๋ยวเราจะเข้าบ้านกันนะคะเดี๋ยวเรามาเก็บให้ดูใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ
แม่รู้โลกรู้โลก